สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROV นะครับ วันนี้ผมก็ไปเติมมาเรียบร้อยแล้วครับ 2,531 คูปองนะครับ งบของเราในตอนนี้ที่เราจะมาสุ่มเจ้า skin แรกของคิริโตะนะครับอ๋อ skin แรกอันเลน skin นี้ผมมีแล้วนะ skin นี้ผมสุ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วละ ตั้งแต่มันเข้าใหม่แล้วล่ะ เนี่ย skin นี้ผมมีละ เหลือแค่ skin นี้ครับ
必ず勝つ。勝ってこの世界を終わらせる。
Starburst Stream skin แรกของอันเลนนะครับ ร่างแรกของคิริโตะ ผมอยากได้มากเลยครับ skin นี้ผมจะได้มีครบทุก skin ของอันเลนนะครับ เพราะผมเป็น main อันเลน main หลักของอันเลนนะครับ ส่วนบัตเตอร์ไฟผมมี skin 2แล้วครับ skin นี้แหละ
私は憎むことしかできない人間には絶対に負けない。
โคตรอลังการ ส่วน skin นี้ผมไม่สุ่มนะครับ
私は死なないよ。だって私は君を守る方だもん。
นะ skin นี้ผม ไม่มีงบอ่ะ ผมคิดว่าจะไม่สุ่มอ่ะ จะหมดเขตแล้วเนี่ย เขาสุ่มกันหมดแล้วเหลือแค่ผมเนี่ย จะหมดเขตแล้ว วันนี้วันที่ 19 ผมอัดคลิปวันที่ 19 น่าจะลงวันที่ 20 มั้ง หมดที่ 22 นะครับ หมดเขต skin คิริโตะ และใครที่มีงบนะครับ รีบเติมเลยนะครับ ถ้าหมดเขตแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับ skin ROVX swordartonline นะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ อย่าเสียเวลานะครับ ไม่มีแล้วนะครับ มีแล้ว เสียเวลาเริ่มกันเลยครับ งบ 2,500 คูปองนะครับ ถ้าเรามี skin แล้วนะครับ เราจะได้ buff พิเศษนะครับ สามารถโจมตี มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เรานะครับ ถ้าเรามี skin แล้ว 1-2 ตัวนะครับ ประมาณนั้น ผมได้ buff 125 นะ เนี่ย ตรงเนี้ย มาดูกันว่าจะพอไหมไม่พอก็ต้องเอาให้ได้แล้วครับ ของมันต้องมีใช่ไหม เอาเลนเทพถูกไปแล้วครับ รอบที่1 ไม่ต้องแสดงอีก ลืมบอกไปนะครับ คนที่สุ่ม อุ้ย 2,500 เลยเหรอ 2,200 เลยเหรอ โอ้ ขนาดนั้นเลย ผมลืมบอกไปนะครับว่า ไอ้ใครที่ของ อุ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ย มึงขี้เยอะไปแล้ว เกินไป ใครที่ของเต็มในช่องจดหมายนะครับ แล้วไม่ไปเคลียร์นะครับ จะไม่ได้ skin นะครับ แล้วการีน่าจะไม่รับผิดชอบด้วยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย นะ 2,500 อุ้ย มีอีก2รอบอ่ะ โอ้ผมได้แน่นอนนะเนี่ย อุ้ย โอ้โห นี่เลย ไม่ขี้นะ เนี่ยสุ่มแบบนี้ไปเลย อาจจะคุ้มกว่านะครับ โอ้ ไม่กดเลย นะ ไปเคลียร์ช่องจดหมายก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวถ้ามันเต็ม100แล้วไม่ได้สกินนะครับ ผมบอกเลย เนี่ย ไปต่อกันเลย ไปรับสกินกันดีกว่า ผมว่าผม ได้ถูกนะ เชื่อ 125 อีกหนึ่งรอบสินะ บู๊ จัดไปเลย เรียบร้อย <laughs> เชื่อติดขี้ตอนสุดท้าย ยินดีด้วยคุณสังหารบอสได้สำเร็จได้รับสกินคิริโตะนะครับ ร่างแรกของเรา ผมว่าคุ้มนะ รอบเนี้ย ผมเสียแค่ 1,500 1,400 กว่าคูปองอะ มาแล้ว คิริโตะแบ็กซอสมาแบ็กซอสแมน
ビーター。
บีสเตอร์
いい呼び名だな、それ。
โอ้ บีสเตอร์งั้นเหรอ ฟังดูเท่ดีนะ สวยนะครับ อวดเพื่อนเลย เซฟลงเครื่อง ดาบของข้าไม่ได้มีไว้สังหารแต่มีไว้เพื่อปกป้อง นะ โอ้ กรอบรูปช่างสวยงาม เฮ้ย หรือว่าผมจะเอาอาซิน่าต่อดีวะ งบจะพอไหม ต้องเอาแล้วเนี่ย ต้องเอาแล้วล่ะ ผมว่านะ คิริโตะร่างแรก ของผมมีแล้ว
俺は必ず勝つ。勝ってこの世界を終わらせる。
หล่อเท่ ใส่เลย เดี๋ยวผมไปรีวิวสกินโชว์ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวไปโชว์หน่อย หมดทดลองนะครับ โทรศัพท์ที่ผมใช้อัดก็ Realme Narzo 20 Pro นะครับ ลื่นๆ ชิวๆเลย เขาไม่ได้จ่ายนะครับ ไหนวะ ตื่นเต้นเกิน ตื่นเต้นเกิน
ビーター。
บีเตอร์กันเลย
いい呼び名だな、
ฟังดูเท่ดีนะ
それ。
ชื่อนั้นน่ะ เฮ้อ รูนเล็กนะครับ รูนเล็กล้วนเลย10แรมเล็ก สปิริตดากอนคอ เซตไอเทม นี่นะครับ เซตหลักผมเลย เซต2เนี่ยแหละ แต่อันนี้ไม่ต้องออกนะครับ ไม่จำเป็นแล้วครับ ไอ้เกาะเขียวเนี่ย ถ้าโดนตัดเลือดใช้งานไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้ แม่งออกตัดเลือดกันทุกตัวเลยนะครับ ไฟเตอร์เดี๋ยวนี้ พลังแฝง ประมาณนี้ครับ พลังแฝงที่ผมใช้นะครับ ลด cooldown แล้วก็ recover นะครับ duel อยู่ตรงนี้ ไปแล้วครับ ตื่นเต้น ลองคู่กับนี่เลย
もう大丈夫だからね、
อาซึนะ
キリト君。あとは私に任せて。
เฮ้ยผมว่าผมต้องจัดแล้วว่ะ ร่างแรก เฮ้ยผมว่าผมได้ถูกเกินนี้ ติดที่แม่ง 2,000 น่ะ หรือว่ามันปกติวะ ปกติแล้ว มาแล้วครับ ผมเพิ่มแสงหน้าจอก่อนนะ โคตรตื่นเต้นอะ เดี๋ยวผมมีท่าทางหรือเปล่า อ๋อไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ท่าทางนะครับ อ๋อ ร่างนี้ไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ป
誰かを見殺しにするくらいなら
ผมว่าถ้าใค
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
รมีงบแบบ ซื้อได้ตัวเดียวนี่ผม แนะนำ skin 2นะครับ เพราะว่า skin 2นี่
やっぱりアスナがいるとバトルの安定感が違うな。
เอฟเฟกต์อะไรเนี่ยคือจัดจ้านนะครับ ใส่เต็มครับ เอฟเฟกต์ ลองไหม
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
โอ้ ขอโทษนะครับ อาซึนะผมแค่มาทดสอบ
そんなものより
skin เฉยๆ
もっと大事なものがある。
ถ้าเล่นบ่อยๆก็เก็บ stack ให้ครบ3นะครับ ป้องกันสถานะนะครับ โอ้ อันนี้ล่ะ skill 2ผมว่าสู้ร่าง2ไม่ได้นะ ร่าง2นี่คือ damage จัดจ้านอะ ไหนๆ ulti อ๋อ ได้อยู่นะ ผมว่า ulti สวย ไอ้กรอบนี่สวยนะ เนี่ย แวอิงเนี่ย สวย สวย ร่าง2อ่ะ ร่าง2ก็สวย Starburst Stream ใครที่ดูอนิเมะจบแล้วก็อินนะครับ อินแน่นอนถ้ามาเล่นกับ ROV ของเรานะครับ ทำอะไรต่อดีอะ ทำอะไรต่อดี นั่นดิ รีวิวอะ รีวิว skin ไปเล่นใน rank ป่ะ ได้ เดี๋ยวไปเล่นใน rank โชว์เลย
このゲームは遊びじゃないんだ。
ผมเห็นอันเลนอยู่แล้ว นะ
スターバーストストリーム。
เดี๋ยวให้อาซึนะเขาได้ฉายแสงหน่อยนะครับ ผมว่าของเต็มสู้ไม่ได้ว่ะ นะครับ ไอ้เกาะนี้ไม่ต้องออกนะครับ เปลี่ยนเป็น ถ้าจะ burst แรงๆก็ อันนี้นะครับ อินฟิตคอนะครับ ของจะได้ไม่ทับกันนะครับ
たかが数字が増えるだけで無茶は差がつく。それがレベル制 MMO の理不尽さなんだ。
ก่อเกิด สตาร์เบิร์ด โอ้แรงอยู่นะเซตเนี้ย
朝。
เงินไม่เท่ากัน
ああ。心配してくれてありがとう。
ใครที่ไม่ได้เติมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ แต่ก็ควรเสียใจแหละถ้าเป็นแฟนอนิเมะนะ เพราะว่าไม่มาอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วนะครับ มาครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว เอฟเฟกต์วาร์ป ของอาซึนะนะครับ นี่อลังการ ผมว่าอลังการสวยมากเลย เอฟเฟกต์วาร์ปของร่าง2เนี่ย ส่วนร่างแรกไม่มีอะไรเลยนะครับ ยืนทื่อๆเลยเอฟเฟกต์เก็บดาบก็มีเอาออกไปแล้ว
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
นะ เอฟเฟกต์เก็บดาบของอันเลนอะ มีแค่ร่างแรก เอาละครับ ผมว่าคงน่าจะพอแค่นี้ได้แล้วนะครับ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ การสุ่ม สกินเจ้าคิริโตะร่างแรกนะครับ ผมว่าผมคุ้มนะ เพราะว่าผมซื้อร่าง2กับซื้อร่าง2ก่อนอะ แล้วมันถูกกว่าด้วย ใช่ถูกกว่ามากเลย แดกตังค์กูปะเนี่ย ยังไม่สุ่มอะไรดีกว่า มันมีถาวรไหมเนี่ย อยากได้เอฟเฟกต์วาร์ปถาวรมากเลย นี่ไง โอ้ สวยสุดละ ผมว่าอันเนี้ยใช้เลย เอฟเฟกต์วาร์ปซิสเต็ม เดี๋ยวท่าละ ท่าของฉัน ยังไง สวมใส่ครับ เพื่อทำขนมปังตก ตอนเจอกับอาซึนะ ใหม่ๆนะครับ ในอนิเมะมีนะฉากเนี้ย นี่ฉากตกปลานะ ตกไอ้ปลาตัวใหญ่ๆนั่นแหละ ใครที่ไม่เคยดูก็ เอฟเฟกต์สังหาร สวย ผมว่า เอฟเฟกต์เนี่ย ครั้งแรกสวยกว่านะ เอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์วาร์ป ประมาณนี้แหละ สวยกว่านะ เอาละ ผมก็คงต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ และอย่างผมขอย้ำนะครับ ผมขอย้ำมากๆเลย ใครที่สุ่มอยู่อ่ะ แล้วสุ่มเพลินอ่ะ ไม่ไปดูกล่องจดหมายนะครับ กล่องเนี้ย แล้วคุณไม่ได้นะครับ คุณจะมาโทษทาง GM หรือโทษทางการีน่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนละ ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของการีน่า แล้วบอกว่าผมแจ้งไปแล้วทำไมไม่ได้สกิน ผมเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้ครับ ผมขอให้คุณอ่านก่อนนะครับ ก่อนที่จะสุ่มนะครับ นะ เพราะว่าคุณก็จะเสียนะครับ เสียเปล่าเลยครับ นะ ได้ก็ไม่ได้นะครับ เสียอีก
ビーター、いい呼び名だな、それ。
อันนี้ผมสุ่มตั้งแต่มันมาครั้งแรกละ ไอ้สกินนี้แหละ อลังการสุดละสกินนี้ครับ แล้วใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลย ผมเคยอัดวิดีโอไว้นะ อัดวิดีโอไอ้สุ่มสกินคิริโตะสกิน2นั่นแหละ แต่แม่งโทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้นะ ผมใช้เครื่องเก่านะตอนนั้นอ่ะ แล้วมันก็หายไปเลยนะครับ หายไปเลย ก็เลยเหลือแค่คลิปนี้แหละนะ มาทำคลิปสุ่มครับ ก่อนจะหมดครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ